สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับผมในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน มื้อนี้ กลับมาบ้านครับผม มามือหนึ่งมางานขาวดำครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ แบบมาใส่เบ็ดครับผมมากับหลานครับ มื้อนี้ก็ น้ำบ่ค่อยมีหรอกครับแถวบ้านก็ต้องมาใส่น้ำคลองครับมาลุ้นกันครับผมได้เขียดมากกับมาใส่ เดี๋ยว ไปใส่เบ็ดกันครับเพราะว่ามาเนี่ยก็ค่ำแล้วไปครับผม โอ้ โอ้ย อิหยังครับนี่ คันโกงครับ คันโกง คันโกง แท่นถือถุงไว้แท่น เขียดสิออก คันโกงครับ โว้ย ใส่ล่ะ <laughs> บ่มีหยังซ้ำครับ โอ้ย หรือว่ามันถืกปลา คันโกงนู่น พุ่น พุ่นครับ พุ่น พุ่น น้ำตีตุ่มๆ อยู่ จักถืกบ่ถืกครับ เห็นบ่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่ง ไปเบิ่ง นี่ครับผม นึงครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่ถ้าตีน้ำตุ่มๆ อยู่ น่าจะเป็นปลาเด้อครับเด้อ ว่าเป็นปลาเด้อครับ นี่ครับ นี่ ตัวหนึ่งเห็นตีน้ำตุ่มๆ อยู่ หลุดออกไป หลุดออกไป นู่นน่ะ โอ้ อึ๊บ อุ้ย กบครับ โอ้ เอากบครับผม โอ้ โอ้ กบกินเขียดครับ เต็มปากเลยครับ โอ้ โอ้ หมานครับ หมาน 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 ไม่ <laughs> เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปปลดข้างบนครับผม โอ้ นี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม กบครับผม บักเอฟครับ โอ้ ธรรมชาติถือว่าตัวใหญ่เลยครับนี่ ไม่ดำปืดเลยครับ คือสึกแต่เป็นเว้นนะครับ เป็นตะดินตุ่มๆ อยู่ จนสายกิ้ว เอ้ย สายพันธุ์เลยครับนี่ สายยั่งไปเลย นี่มีหลุดง่ายครับนี่ แต่ขอมันใหญ่ครับ ว่ามันปลาแม่งหนึ่งไหม ปืด นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ใส่ถุงครับผม นี่ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ไปครับผม ไปยามเบ็ดนำกันบัดนี้ จักสิมีแต้มบ่บุนี่ อยู่บ้านมันแล้งโพดครับ น้ำบ่ค่อยมีปานใด ไปครับ ไปลุ้นนำกัน เบิ่ง โอ้ หลังแรกบ่ถืกครับ เอ้ย มีแต้มเนาะ อู้ เป็นหลังโค้งๆ ครับทุกคน หลังโค้งๆ ครับ หลังที่สองครับ โอ้ หลังที่สองมีแต้มเลยครับ เออ ปลายังวะ หุ่น หุ่นน่ะ มันปลา มันกบเนาะ เนาะ นี่ปลาเข็งติ หึ พุ่น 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 พุ่นน่ะ หลุดก่อนซะเนาะ เดี๋ยว อุ๊บ โอ้ นั่น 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 โอ้ ปลาค่อครับ โอ้ ไป ขึ้นมาแล้วครับผม เออ โอ้ย หมดปูครับ ป๊าด มันใจเอาแท้ เนี่ย มันหนีเขียดบ่ปล่อยเลยครับ โอ้ ใจเอาโพด เบิ่งล่ะ เบิ่งมัน เบิ่งมันครับ โอ้ ได้ทั้งปู ได้ทั้งกบครับผม โอ้ แน่นอน แน่นอน ป๊าดตัว เบิ่งมันครับ บ่นั่นปล่อยแล้วครับ เอ้ย แต้มแรกครับผม เดี๋ยวปลดปลาครับ เฮ้ย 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 นี่ครับผม โอ้ แต้มแรกครับ <laughs> มาแล้วครับผม โอเคครับ นี่ ต่อยครับผม แต้มแรกมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับผม นี่ มีลุ้นอีกแล้วครับ หลังนี้คือเป็นสีขั้นกงกลมๆ จังหน่อย มีแต้มบ่ เฮ้ย บ่มีครับผม ห้อยปูดึงกินดิ <laughs> เดี๋ยวใส่เหียไปก่อนครับ นี่ครับ ห้อยปูดึงกิน เออ เจ้า อุ้ย เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ มีตัวมันอ๋อถึกแล้วนะครับ เอาละขั้นเบ็ด ฝุ่นฝุ่นเป็นยังบุฝุ่น ฝุ่นแม่ไปบักคักนี่จวดจวดจวดไปเลยวะ เฮ้ย แต่ละขั้นเบ็ดหาย ขั้นเบ็ดหายครับโอ้นี่ โอ้ ขั้นโกงขนงเลยครับ อย่างน้อมากินเนาะ บอกด้วยว่าเป็นงู โอ้นั่น โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  ไอ้ ตกใจ หลุดซะเนาะเนาะ หนึ่ง สอง สาม นี่มาแล้วครับผม โอ้ ไม่บักเอฟครับบักเอฟตัวนี้ โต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  โอ้ยปลาคือหัวโตแต่ โอ้ โอ้เป็นปลา
ปลาอดอาหาร
โอ้ แม่นแม่คอกที่วันนี้คืออดอาหารครับเจ้ เรื่องเบียงครับ หัวโตเลยโอ้ เฮ้ยก็เอาครับผมมาใส่แล้ว โอ้นี่ครับผม ตัวที่สองครับ ว่ามันใหญ่ตั้งหัวดิบัดนี้ <laughs> ใหญ่กว่าครับเอ้ยแต่มันอ้วนๆนี่กำมาจอดเลยเลยดิ ครับผมไปของครับ โอ้มีแต้มสองแต้มนะครับ ไปครับผมเบิ่งกันต่อเลย คือแล้วคือแล้ว นั่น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 อู้อู้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อืมอืม อือ แต้มที่สามครับ มาแล้วมาแล้วอุ่นดูซะนอดูซะนอ เอา สองมือครับสองมือ ไปควันซะเด้อ เอ้ยรุดพอดีเออ นี่ครับผม ตัวที่สามครับ <laughs> นี่ตัวนี้อ้วนครับผม แต่ว่าตัวน้อยเนี่ย เก็บแต้มครับ ผมได้ยินเสียงตีน้ำ จักสิถืกบ่ถืกครับ ใส่ไปอยู่อั่น หม่องขามคลองครับผม มีตัวบ่บุ โอ้ บ่มีซ้ำครับ หม่องขามคลองคือสิใส่หม่องนี้ดี หม่องนี้ก็งามเด้ หมาย แต่ว่าหม่องนี้เป็นหม่องขามคลองครับ น้ำไหลผ่านนี่ นี่จะได้กัดเชิงถาบมื้ออื่นเช้าพุ่นนะครับนี่ หมายนี่ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ หลังหนึ่งเงียบปิดเลย อยู่ไกลๆ พุ่นครับ บ่ถืกดอกหลังนั้น อู้ เสียงกบโดดอยู่ครับ เอ้ย หลังนี้ทุกคน ปื๊ด จมน้ำมาครับนี่ครับ อู้ พู้นน่ะ หวังว่าจะมีปลาเด้อ อึ๊บ เอ้ย <laughs> โอ้ย ปลาอีหลีครับ อยู่บ้านผมเอิ้นงูปลานี่ โอ้ย ลอย ผมดีใจกว่าคักนี่ เอ้ย ปลาไหลอีกแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวผมจัดการมันก่อน มันตายแล้วละ โอ้ย ไปเลย มึงหมองขามน้ำอีกครับ โอ้ย ยังอยู่เหมือนเดิม ตรงนี้ล่ะ อื้อ มันคือตึกไปฝั่งหนึ่งนี่ ปลาติปะนี่ เออ มันต้องมาเซ็ตผมละ สองหลังสุดท้ายแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ มันจะมีโตป่ะนี่ เออ อย่ามาหลายหลังครับ เขียดยังอยู่มันคือเก่าอยู่ รอลุ้นกันครับผม อู้ กบตัวไง เฮ้ย กบโดดลงไปตัวไงครับ โอ้ นี่ก็ว่าถืกครับผม นู่นอยู่ในน้ำบุญ นี่ครับ เออ นี่ยังดึงมันลงไปกินครับ ใส่ถิ่มไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวกบผืนมากิน นี่ครับผม ใส่ถิ่มไว้นี่ครับ ตายแล้วแหละ เขียด แต่ว่าสิใส่ถิ่มไว้ เขียดกันหมดครับ ปุ่นหลังหนึ่ง โอ้ยบ่ถือซ้ำครับผม ยังเหมือนเดิม ไปครับบ่ต้องยางไปเบื้องดอก ยามขึ้นก็ได้ปลา3ตัวครับ จะได้ก็ไปล่อรุ่นกันมื้ออื่นเช้าครับผม มื้ออื่นเช้าได้จัก2ตัวนี่ถือว่าทะลุเป้าเลยครับถือว่าหมานเลยครับมื้อนี้ จะได้ก็จังคอยพอกันมื้ออื่นเช้าครับผมสำหรับคืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม
สวัสดียามเช้าครับผมทุกคน พามายามเบ็ดครับ โอ้ย หลังแรกกัน เดี๋ยวจะสากครับ พยายามหลังสองครับเมื่อคืนนี่ถือจุนี่ละ โอ้ หลังนี้ห้อยมันปีกินครับ เตียง โทษนะครับ มันตีไปค้างไปยุ่น ป้าเขา ป้าเขาครับ บ่ได้ใส่ในปลาเขาครับมือใส่อยู่ ในคลองหลายกว่า ใส่ในปลาเขา3-4หลังหนึ่ง นะครับพยายามต่อ ขั้นสีของกงครับ โอ้ มีแต่ห้อยอีปูดึงกินครับผม โอ้ย มาเบิ่งไห้นี่ครับนี่ไห้ติดสางติดสาหน่อยครับ เมื่อคืนก็ได้ไปหนีอยู่นี่แล้วครับ หัวโตๆดอกเมื่อคืนนี่อยู่นี่ก็ได้ เอานั่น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 ครับ ขั้นโกงขั้นโกง มีปลาบ่ตอนนั้นละ มีขั้นโกงครับมีขั้นโกง โอ้ยรุดไปแล้วเนาะ โอ้ยดีครับ หนาเลย ใส่ไปหลังเดียวอีกตั้งหาก เรียบร้อยครับวายุซ้ำ เพียงครับไม้มองไส้ไหม เบื้องข้องมองไส้ครับป้าเป็นแต่มีปลาครับ ไม่ค่อยมีคนใส่ซ้ำนี้ นี่ครับ เป็นแต่มีปลาครับได้เดิน แต่ว่าเขียดนี่อยู่คือเก่าตลอดครับโอ้ย เงือดไหล ใส่หนาคนนี้เลย ว่ามีมาตัวมากินเสยครับป้าทวมเงือดไหล ขั้นกง ขั้นเพชรบ่เห็นครับ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว หวังว่า สิมีปลาด้วยครับ มีปลาบ่มันเป็นงู โอ้ นี่ครับ เห็นเบ็ดแล้ว โอ้ บ่ผ่านเลย ตัวนั้นมันดึงมาแต่พุ่นแล้วครับ โค้งมานี่ ไม้บักงามเลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าบ่มีปลา ผมละเงือดหลาย เออ คันโกงครับ เดี๋ยวมามื้อหนึ่งก็เห็นคันเบ็ดครับผม คันโกงของผมเลย อู้ อู้ นะครับ อืด อู้ อืด อึบ อี เจอเขาแล้วครับ ของแท้ โอ้ ถืกปลาไหลอีกแล้วครับ เหยื่อเขียด หมานอีหลี <laughs> ถืกอีกแล้วครับผม เหยื่อเขียดนี่ หมานปลาไหลครับ โอ้ กำมาเบ็ดไปเนี่ย เอ้ย ปลาไหลถืกครับ หมานอีหลี เออ ถืกปลาไหลอีกแล้วครับ
ปลาไหลงู
เดี๋ยวจัดการมันครับผม นี่ครับ ดู เห็นบ่ หนึ่ง ปูครับ โอ้ย มันยอมว่างเลยครับ โอ้ เหงือดไหล ย่างจนหมดแฮงครับมื้อนี้ ขึ้นลงขึ้นลงคลอง ปวดขาเลยครับ ตั้งแต่ย่างอยู่บุญก็ปวดขาแล้วมาย่างอยู่บ้านอีก ก็คัก ไปใส่เบ็ดอยู่นางรองก็เมื่อยคัก แล้วก็มาย่างอยู่นี่ก็ โอ้ ขึ้นคลองนี่คักอีหลีครับ ปวดขาปวดหัวเข่าเลยผม ยามมื้อคืนนี่ได้ปลาสามตัวครับ แต่ยามมื้อเช้านี่บ่มีแต้มเลย โอ้ เหงือดหลาย เดี๋ยวไงก็จะมีไปใส่เบ็ดอีกคือเก่าแล้วครับผม อย่าลืมติดตามไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ